กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับปักผู้ดำเนินรายการครับณ สถานที่ดีๆครับผมราซานครับผม87ครับแขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพนะเราอยู่ที่ Perfect Certified Used Car นะครับผมเดินทางมาง่ายมากติดรถไฟฟ้าสถานีแบริ่งนะครับ สิ่งที่อยู่ด้านหลังผมครับต้องบอกว่ารถตัวนี้ได้รับความนิยมสูงมากๆแล้วนะครับผมและในเจเนอเรชันปัจจุบันไม่ได้มีผลิตรุ่นนี้แล้วนะครับ แต่รุ่นนี้เป็นที่ถามหากันเยอะมากครับกับเจ้า Isuzu Stealth 4 ประตูตัวยกสูงเกียร์ธรรมะตัวนี้นะครับผมไม่ใช่พระไม่ใช่เจ้านะแต่มันเกียร์ธรรมะครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นรถตัวรถกระบะแต่ในเรื่องของความหรูหราและในเรื่องของความภูมิฐานอาจจะเหมาะกับเจ้าของธุรกิจหลายๆตัวหรือว่าอาจจะเหมาะกับประมาณว่าเหมือนพวกนายหัวประมาณนี้หรือว่าอาจจะเป็นเหมือนเรียกว่ายังไงอ่ะ เหมือนแบบกำนันก็เหมาะผู้ใหญ่ก็เหมาะข้าราชการก็ใช้ได้นะครับเจ้าของธุรกิจก็ใช้ได้หรือว่าจะเป็นพนักงานประจำที่ขับในชีวิตประจำวันก็ใช้ได้ สำหรับใครที่อยากมองหารถอเนกประสงค์ความเรียบความหรูและก็การใช้งานที่ครบๆสามารถบรรทุกของใส่ของได้ก็แนะนำเป็นเจ้าตัวนี้ครับ คันนี้เป็นสีขาวมุกจากโรงงานนะคุณพี่คันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับไมล์วิ่งไมล์แท้ๆนะไม่กลับไม่กออยู่ที่ 8,000 กิโลเมตรครับเพราะฉะนั้นก็บอกได้เลยว่าใหม่ยิ่งกว่าใหม่นะครับผมกับสำหรับเจ้าคันนี้ อย่างที่ผมบอกครับคุณผู้ชมรถกระบะตัวนี้ก็ทำเน้นในเรื่องของความเรียบหรู มันจะมีในเรื่องของกลิ่นอายความสปอร์ตมาด้วยอย่างกระจังหน้านะครับที่เป็นแบบ piano black นะคิ้วตรงนี้เป็น piano black คิ้วไฟหน้าเป็นแบบ piano black ครับผมคิ้วกันชนเป็น piano black มาพร้อมสีเทาด้านโทษครับ สีดำด้านๆตรงนี้นะมีสเกิร์ตหน้ามาให้เป็นชิ้นเดียวกับตัวกันชนเลยนะครับคุณผู้ชมก็มีลาย piano black มาให้ด้วย ลายมีเอกลักษณ์มากทุกคนตามหาครับไฟมองดูนี่ไฟดุมากนะไฟผมชอบมันมากไฟมันดุแบบมีเสน่ห์มาพร้อมเลนส์โปรเจคเตอร์เลนส์ซีนอนให้ด้วยนะครับผมพร้อมไฟ daytime running light ให้นะ ป้ายแดงขายอยู่เกือบล้านนะพี่แตะเกือบจะแตะล้านแล้วนะ ทะเบียนสวยครับ41ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถ้าท่านใดซื้อรถที่ Perfectcar นะครับ ผมโอนเข้ากรุงเทพให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ให้คือให้พี่ ให้คือให้จริงๆล้อแม็ก two-tone อลลอยปัดเงามีมาให้นะครับผมชอบจริงๆเลย ชอบตัวดอกยางเนี่ย ยางเป็นยาง comfort ทำได้ดีมากเลยนะ ยาง comfort ก็คือยางเน้นนุ่ม เน้นเงียบ เน้นการใช้งานนะ ชายบันไดข้างมีให้แน่นอนครับ เพราะเป็นรถตัวยกสูงครับ โลโก้ Highlander แน่นอนครับ ตัวยกสูงต้องมีอยู่แล้ว เอาจริงๆชอบคันนี้คือความเนียนของตัวเนื้อสีนะ เนื่องจากมันเป็นรถวิ่ง 8,000 โลเนี่ย ก็ส่วนมากก็แทบไม่ค่อยได้ใช้งานเลยจริงๆครับ ไฟเลี้ยวเข้ากระจกมองข้างมีให้ครับ ช่วยเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยเวลาใช้ถนนนะ เพื่อนร่วมทางเนี่ยจะมองเห็น ฟิล์มดูด้วยสายตาเป็นฟิล์ม 60 ทั้งคันนะคุณผู้ชม ลืมเปิดโปรดิวเซอร์เมื่อกี้ไม่ได้เปิดไว้ให้ โอเคครับ ภายในดูเกินๆดูคร่าวๆก่อน เดี๋ยวไปดูเจาะลึกกันข้างในอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ให้ดูถึงความหรูหรานะ จำคอนเซ็ปต์ผมไว้ให้ดี มันคือกระบะที่เน้นในเรื่องของความหรูมาให้นะคุณผู้ชม ตรงนี้ติดมา ผมว่ามันขี้เหร่ไปนิดนึงนะ แต่มันแกะออกได้นะคุณ มันแกะออกได้นะ ผมชอบสีเดียวกับตัวรถ หรือไม่ก็เป็นสีดำๆเนี่ย ผมมองว่ามันจะดูขึ้นมากกว่านะ แต่เจ้าของเก่าเขาติดมาก็ดีครับ เวลาเด็กปั๊มมาเปิดมาอะไรเนี่ย ฝาถังเราจะได้ไม่เป็นรอยนะ แต่ก็แนะนำว่าถ้าใครมีรสนิยมในการแต่งรถ ผมโดยส่วนตัวสไตล์ผมชอบสีเนี่ยมันเป็น two-tone หรือไม่ก็เป็นสีเรียบๆไปเลย ผมจะชอบอย่างนั้นมากกว่า รถคันนี้ก็มีอ c เซสซอรี่แต่งเพิ่มเติมมานะ ก็อย่างเป็นตัวโครเมียมไว้ครอบไฟหน้าไฟท้ายเนี่ย เมื่อกี้ไฟหน้าก็มีแต่ว่าไม่ได้พูดกัน แต่ด้านท้ายเนี่ยต้องพูดไม่พูดไม่ได้ เด่นเป็นสง่ามากเลย เมื่อเปิดโครเมียม พร้อมกล้องหลัง ก็ตามสไตล์รถที่เป็นกระบะ4ประตูตัวเกรดรุ่นสูงๆนะ ตัวเน้นแบบหรูๆนะ ก็หัวน็อตเดิมอะไรเดิมทุกอย่างหมดครับคุณผู้ชมสำหรับคันนี้ก็ต้องบอกว่าใหม่ๆใหม่กิ๊บๆเลยนะครับผม ใหม่มากๆเลย liner สวยๆเดิมๆ โอเคนะ ให้ผ่านให้ดีนะ ไม่ขี้เหร่เลย ยังไงก็ขับดูดีมีรสนิยมแน่นอนอ่ะ Stealth อ่ะ มันเป็นตัวพิเศษเลยอ่ะ Isuzu ที่ทำตัวพิเศษมาเยอะนะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับเพื่อนซีต่างค่ายโตโยต้าเนี่ย ก็ถือว่ายังทำไม่ได้เยอะเท่าเหมือน Isuzu ก็เทียบกันก็ต้องเทียบกันกับเหมือนคล้ายๆตัว Black Edition ของ Navara จะอยู่ประมาณนั้น แล้วก็ตัวนี้ครับผม ความสวยงามทางด้านขวาของตัวรถ มุกประกายมุกลอยเล่นกับแดดลอยได้ดีมากๆเลย โดยส่วนตัวโอเคชอบชอบชอบ โอเคครับคุณผู้ชมก็ตอนนี้ผมอยู่ในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะ ก็ต้องบอกว่าในบรรดากระบะผมถ้าเป็นเกียร์ manual นะผมชอบ Isuzu เขาอย่างหนึ่งคือคลัตช์นิ่มมากนิ่มมากจริงๆ แล้วก็อัตราการเร่งไม่ต้องห่วงนะครับถึงจะเป็นเครื่อง 1.9 แต่อัตราการเร่งเหลือๆนะผมขับมาฟรีทุกเกียร์นะฟรีทุกเกียร์
ไม่เสียตังค์เลยสักเกียร์
ไม่ได้เสียเลยครับผม มาใกล้ๆมาใกล้ๆ โบ๊ะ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 สักทีหนึ่งโบ๊ะสักทีหยอกนะครับเซลล์ไม่ได้ก้าวร้าวอย่างนั้นนะ โอเคครับสัมผัสแรกที่เห็นก็ในเรื่องของความเรียบความหรูนะ ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งโดยไม่ใช่ทางตรงเลยของตัว Rocco แต่ก็แข่งกันได้ถ้า Rocco จะเทียบจริงๆก็ต้องเทียบกับ X Series นะ แต่ Stealth ก็ถือว่าเทียบมันได้แข่งกันได้นะคุณผู้ชมมีที่ปรับไฟหน้า i3 ระดับนะ มี multifunction พวงมาลัยด้านซ้ายครับไว้ควบคุมในส่วนของหน้าจอ DVD มีไฟหน้ามีไฟตัดหมอกโอเคมีมาให้ ที่ปั่นน้ำฝน มีตัวหน่วงเวลามาให้ เกียร์เป็นเกียร์แบบธรรมดาแบบ6 speed นะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าใครที่ต้องการในเรื่องของอัตราการเร่งอัตราการแรง torque เยอะๆการทดเกียร์ดีๆก็แนะนำเป็นเกียร์ manual เนี่ยแหละคุณผู้ชมก็คลัตช์นิ่มใช้ง่ายในเมืองต้องบอกเลยว่าโอเคเหมาะมากๆนะสำหรับ Isuzu หน้าจอครับเป็นหน้าจอ DVD Touch Screen ได้บลูทูธได้นะครับผมแต่ว่าเรื่องตัว Navigation เนี่ยก็ไม่ได้รองรับมานะ ก็ถือว่าทุกวันนี้ผมมองว่าเนไม่ค่อยจำเป็นแล้วคุณผู้ชมเรามีมือถือกันอยู่แล้ว แล้วก็ใน Google Map อ่ะมันอัปเดตกันบ่อยอยู่แล้วไม่ต้องคอยเอาการ์ดไปอัปเดตตลอดนะก็ลดค่าใช้จ่ายไปได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ชอบดีไซน์มากที่สุดเลยครับเป็นดีไซน์คล้ายๆในตัว Toyota Camry เลยคุณผู้ชมก็คือเป็นโทนสีเบจตัดกับสีดำนะแล้วก็ มีแซมในส่วนของลาย piano black เข้ามาให้ไม่ว่าจะเป็นคิ้วต่างๆนะตรงนี้นะ มีช่องเก็บมีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ให้ด้วย ดูแผงประตูด้านข้างดิเห็นไหม แผงประตูด้านข้างดูดีดูโอเคมากเลย ภายในโดยรวมให้โอเคนะโอเคดีก็เป็นกระบะที่เน้นหรูเน้นหราอีกคันหนึ่ง โอเคปะเดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกัน โอเคครับอยู่ด้านหน้าตัวรถเรียบร้อยแล้วก็ต้องบอกว่าทั้งดาวิกาทั้งสุคนธวามากเลยทั้งเจริญปุระด้วยครับครับผมก็ต้องบอกใหม่มากๆครับคุณพี่รถปี 19 19 20 21 22 รถวันนี้ยังอยู่ใน warranty ของตรีเพชรด้วยนะครับผมเขามีการรับประกันตัวรถให้ที่3 ปีหรือว่า 100,000 กิโลเมตรนะแล้วแต่ระยะใดระยะหนึ่งจะถึงก่อน เป็นเครื่องยนต์แบบ DDI Blue Power ครับคุณผู้ชม เจมหัวน็อต คานหน้าทุกอย่างถ่ายเป็นเลยน้องเต็มที่เลย คันนี้ห้องเครื่องตัวรถภายนอกภายในผมให้100 เต็ม 100จริงครับคุณผู้ชมน็อตเดิมๆไม่มีขยับอะไรเลยนะ สีแต้มมา QC ทุกอย่างอยู่ครบๆนะคุณผู้ชมห้องเครื่องต้องบอกว่าโดยรวมโอเคดีดีมากๆเลยนะ ดีอ่ะต้องบอกว่าทำเรียกว่าสภาพดีกิฟจริง
งานดีก็ทำเนี่ย
ๆงานดีจริงๆต้องขึ้นต้องขึ้น ต้องขึ้นมาดูว่าแหละคุณพี่ ปะเดี๋ยวสรุปราคาหน่อยดีกว่า ครับคุณผู้ชมเป็นไงบ้างกับรถที่ปักได้พาไปดูแล้วก็ต้องบอกว่าใหม่สภาพใหม่รถ test drive นะคุณผู้ชมนะ รถปี 19 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมะ 6 speed นะคุณผู้ชมเป็นรถสายพันธุ์ยอดฮิตแน่นอนนะสำหรับคันนี้ ราคาสินสอดที่ปักจะเปิดนะคุณผู้ชมเป็นราคาที่ยังไม่รวมโปรโมชั่นนะตอนนี้ผมมีโปรโมชั่น จองเท่าไหร่ผมลดให้10 เท่าตามจำนวนเงินจองให้นะคุณผู้ชม ตามจำนวนเงินจองนะรถ10 เท่า จองพันลดหมื่นจอง 2,000 ลด 20,000 จอง 3,000 ลด 30,000 นะครับ เรทดอกเบี้ยพิเศษมีครับเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 ครับคุณผู้ชมของแถมมากมายครับพี่ไม่มีตัดออกเลยบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงขาดเคลือบสีเบนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองการตรวจเช็คสภาพความพร้อมตัวรถหมดทุกอย่างแม้กระทั่งค่าจัดค่าโอนที่ขนส่งเรียกเก็บเราเวฟให้คุณหมด คุณไม่ต้องจ่ายนะแต่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีค่าใช้จ่ายมันมีแต่ว่าคุณลูกค้าไม่ต้องจ่ายครับ Perfect เราจ่ายให้คุณลูกค้าหมดเลยครับ เราอยากให้คุณได้รถดีๆที่มีความปลอดภัยในชีวิตและได้ของดีๆไปครับผมอันนี้ก็เรียกว่า คุณมีความสุขในวันรับรถเราก็ดีใจด้วยนะใครอยากดูรถสวยๆอย่างนี้เบอร์โทรด้านล่างนี่ครับ ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับใครอยาก เรียกว่าอยากพิมพ์อยากแชทมากกว่าก็เมมไว้นะครับผมก็จะขึ้นเป็น ID Line โทษครับก็จะขึ้น Line นะหรืออยากสแกน QR code ก็ได้แล้วก็ใครอยากคอมเมนต์อะไรหรืออยากติชมต่างๆนะครับคอมเมนต์ได้ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเพราะว่ารถเข้าใหม่ตอนนี้เราเหลืออีก40กว่าคันนะที่ยังไม่ลงคลิปนะแต่เราทำรีวิวให้ดูไว้แล้วว่ามีคันไหนเข้ามาบ้างติดตามได้ใน channel ของเรานะคุณผู้ชมนะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วปักต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ณคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ